สวัสดีครับ ผมปอนทีรา เรามาอยู่กันในเกม Arena Breakout นะครับผม ซีซั่นที่ 9 แล้ว เกมนี้คือเกม Tactical Shoot and Loot นะครับ Shoot and Loot ยังไง เพียงแค่ว่าเราจะ set gear เข้าไป ปล้นและออกมาจากพื้นที่โดยที่มีชีวิตรอดออกมาให้ได้ครับ เพราะว่า ถ้าเราตายในสนาม ของของเราจะหายไปทั้งหมด และเราจะต้องใช้ทุนส่วนตัวที่มี เอาของมาใช้ใหม่ครับผม วันนี้ผมจะเริ่มต้นด้วยเซตคนป่านะครับ ไปลุยกันเลยครับผม เราจะลงกันที่ พื้นที่ล็อกดาวน์พื้นที่ไร่นะครับ ผมไม่ค่อยเล่นกับทีมเท่าไหร่เพราะว่าช่วงนี้ทั้งโปรระบาดแล้วก็การเขวี้ยงระเบิดใส่กันเยอะมาก เพราะฉะนั้นแล้วผมจะลุยแบบโซโล่เดี่ยวๆ โดยจะค่อยๆเข้าทำทีละจุดทีละตำแหน่ง ไปพร้อมๆกันเลยครับ รถมาแล้วไปกันเลย ผมเราชอบแอนิเมชันในการเปิดตัวของซีซั่นนี้มากเลย มันทำให้ดูเหมือนว่าเราพร้อมที่ว่าจะออกไปทำภารกิจ แบบภารกิจสำคัญในการ ต้องไปรวบรวมข้อมูลสำคัญต้อง ออกไปช่วยเหลือผู้คนอะไรประมาณนี้นะครับ และเกมนี้ผมอาจจะบอกว่ามันเป็นเกมที่สานฝันของผมให้เป็นจริงโดยการที่ว่า ทำให้ได้รู้จักวิธีการเล่นแนวที่ทหารเขาใช้กัน เพราะผมเป็นคนที่ว่าไม่ผ่านเกณฑ์ในการเกณฑ์ทหารนะครับ เนื่องด้วยว่าตัวผมนั้นเป็นคนที่ว่า มีสมาธิค่อนข้างสั้น แล้วก็สายตาสั้นด้วยนะครับ ก็เลยไม่เหมาะกับการที่ว่าจะเข้าไปร่วมกรมกอง และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ ผมเป็นคนที่ว่าเป็นฮีทสโตรกได้ง่าย และแพ้ความร้อนครับ เอาละสีกล่องแรกเรามีอะไร ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็เอาไปเผื่อ.45ก็ยังดีเผื่อเราได้พวก UMP มาใช้ เชือกซิลิโคนคอร์ดไม่ค่อยมีมูลค่าเท่าไหร่ นี่นะครับแผนที่ไล่แล้วนี่ครับนี่คือระบบที่เข้ามาใหม่คือ มันจะ mark บอกหมดเลยว่า safe อยู่ตรงไหนตรงไหนถูกเปิดไปแล้วบ้างสัญลักษณ์ตรงนั้นก็จะหายไปครับ ไปกันต่อแล้วครับผม เราจะค่อยๆไปกันนะฮะไปอย่างไม่รีบร้อน วันนี้นี่ปิงน่าดูเหมือนกันฮะเน็ตแหลก เนื่องด้วยสภาพอากาศที่ว่าไม่ค่อยดีนะ วิ่งเท่าที่จำเป็นพอนะฮะเป็นไปได้อย่าสปรินต์ นี่ เนี่ยถ้าให้พวกนี้เกิดปุ๊บเราเก็บมันก่อน อย่าให้มันส่งเสียงดังเผยจุด ผมว่าถ้าชุดไหนทางการทหารที่ว่ามีประโยชน์นะผมว่าชุด พวกกิริสูตรเนี่ยจะมีประโยชน์มาก เพราะว่าทางยุทธวิธีการทางทหารจริงเนี่ยเขาใช้ ในการเป็นพลซุ่มระยะไกลอย่างเช่นพล sniper เพื่อปฏิบัติการใน ระยะไกล แล้วก็ พรางตัวเองให้เนียนกับสภาพแวดล้อม เพื่อที่จะทำภารกิจพิเศษให้สำเร็จ ต้องขอโทษนะครับถ้าภาพกระตุก เพราะว่าช่วงนี้สัญญาณไม่ค่อยดีเลย ไหนจะมีข่าวเรื่องพายุคลื่นแม่เหล็กอีก ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการแปรปรวนของสัญญาณได้ เช็ครอบๆดีๆนะเรามาคนเดียว มีเสียงปืน ลองสิในนี้มีอะไร ของประกอบปืนนิดหน่อย แต่ก็มูลค่าไม่ได้สูงมาก เก็บมันก่อน เก็บมันให้เร็วฮะอย่าปล่อย ไม่งั้นเราจะเดินทางลำบาก Hip fire Point and shoot ปืนอะไรที่เป็นอันตรายผมจะพกติดตัวไว้ก่อน แต่เฉพาะพวก BM59 นี่ ถ้าคนเล่นเป็นเนี่ยคือมันก็ร้ายกาจพอตัวเลยนะ ดุย Desert Eagle เยี่ยม นี่แหละ Desert Eagle ของเกมนี้จะเป็นจุด44นะครับผม ค่อยๆนะครับ อย่ารีบ ค่อยๆเข้าทำนะ อย่ารีบ ผมต้องระวังหลังด้วย เขตนี้จะเป็นเขตไฮลูดนะครับผม ค่อนข้างจะบ่อยเลยที่ว่ามีพวกซุ่มดัก แล้วก็พวกที่แอบย่องจากด้านหลัง น่าจะไปทาง airdrop กัน รอดีสักพักหนึ่ง นั่นก็เป็นมุมลงจุดฮิตเลย ผมอาจจะเงียบที่หนึ่งเพื่อที่ว่าจะต้อง จับสังเกตการเดินของอีกฝ่ายหนึ่ง โอเคยังมีเสียงปะทะกันอยู่จากทางฝั่งของคอกม้า โอเคงั้นเราก็เคลื่อนที่กันเลยครับ เป็นไปได้ผมไม่ค่อยอยากฝ่ากลางเท่าไหร่ มาแล้ว นี่นะครับผม แต่งปืนเล็กน้อย ปืนลั่นปืนลั่น F80 บอกดี มีตัวเข้าไปข้างในแล้ว ผมน่าจะสวนกับพวกมัน นั่นน่ะ safe โดนเปิดไปแล้ว ผมต้องถอยละ โอ้จริงๆแหลก อ้อมครับอ้อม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  เรียบร้อย เมื่อกี้ผมน่าจะยิง player ได้ ข้อสังเกตง่ายๆนะครับในการสู้กับ player ถ้าหากว่าเรายิง player ทีเดียว แล้ว player นั้นล้มทันทีแปลว่า player คนนี้มาคนเดียว ไม่น่าจะมีเพื่อนร่วมทีม อันนี้ผมว่าผมน่าจะต้องเอามาทั้งสายโยงบ่าเลย สายโยงบ่าดีมาก บาดเจ็บบาดเจ็บ สังเกตด้านล่างซ้ายผมนะครับจะเป็นมูลค่าของสิ่งของที่ว่าผมฟาร์มมาได้ พวกประตูปิดๆนี่ผมจะพยายามไม่เข้าแล้วกัน ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรดักอยู่ข้างในหรือเปล่า ระเบิด2ลูก ถ้าอย่างนั้นก็ ผมจะลองเสี่ยงดู นั่นไงมีตัวตามผมมาจริงๆด้วย ดูสิมันยิงมาจากตรงไหน การเล่นในแต่ละตานะครับ ขอแนะนำว่าให้พยายามเช็คการเล่นการ play ของอีกฝ่ายหนึ่ง เพราะว่าบางทีเนี่ย เราจะเจอพวกประมาณว่าใช้ พวกโปรล็อกหัวนะครับ หรือแม้แต่ว่าการเคลื่อนไหวของเราแม้แต่นิดเดียวแล้วก็ปืนจะใส่ตาม อันนี้ให้เป็นข้อมูลสำคัญไว้เลยครับ แต่เดี๋ยวนี้โปรมันก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะบางทีก็แบบ ทำให้ เล่นภาพ replay ไม่ได้เล่นอะไรไม่ได้ อันนี้เป็นการเตือนนะครับผมสำหรับผู้เล่นทุกคน นี่นะฮะเราไม่ นี่ก็คือ ตามที่ผมบอกนะครับผมโดนยิง2จุด แต่อย่างน้อยผมก็ฆ่าไปผมก็จัดการ player ไปได้นิดหน่อยฮะ ก็เลยทำให้ rank ผมไม่ร่วง นี่ครับผม อย่างที่ผมบอกครับพอเราแพ้เนี่ยตัวเราจะ ของหายหมดเลยแล้วเราจะต้องมาจัดเกียร์ใหม่ แล้วก็ ของที่ผมขายก็ขายได้พอดี เอาละครับผมทุกคน และนี่ก็คือเกม Arena Breakout ซีซั่นที่ 8 ก่อนเข้าซีซั่นที่ 9 นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม